ยังอยู่กับมิจฉาชีพกันอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นมิจฉาชีพที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการเอาสถานการณ์ ภัยพิบัติต่างๆ มาในใช้ในการหลอกนะแต่ว่านี้เป็นเรื่องของการหาคู่
อืม อ๋อ
โอ้โหช่วงนี้
คือเอาความรักมาเล่น
เอาความรักมาเล่นกับใจคนอีกแล้ว
อาแต่จริงๆอันนี้ผมเคยคุยกับตำรวจไซเบอร์นะว่าเขาบอกว่าอันนี้คือเข้าทางเขาเลยนะว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่สามารถหลอกลวงได้คือเขาเอาในเรื่องของความรักนี่แหละ
ออน <laughs>
มาเป็นจุดประกายของการเริ่มต้นของการหลอกลวง
เมื่อกี้กำลังจะตกใจว่าคุณบอกว่าเออนึกว่าคุณกำลังเคยโดนโห
เคยโดนเหรอ ยังครับยังโอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเราพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพกันมาอย่างต่อเนื่องเพราะมิจฉาชีพนี่มีมาอย่างยาวนานและเราหลายๆคนรวมถึงเราสองคนด้วยได้รับวัคซีนกันพอสมควร
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเราก็อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับวัคซีนเหล่านี้เหมือนกันก็พยายามจะมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนตลอดให้
อืม
รับมือกับมิจฉาชีพโดยเฉพาะหาคู่ยังไงครับคุณวารี
เพราะว่าตรงนี้คือเขาบอกว่าเรื่องของการหาคู่แอปหาคู่ต่างๆปัจจุบันมิจฉาชีพเขาใช้ช่องทางนี้แหละค่ะในการแอบแฝงตัวตนเข้ามา
อืม
ใช้จุดอ่อนของมนุษย์เรานั่นก็คือเรื่องของความรักในการมาหลอกทำให้หลงเชื่อนะคะโดยซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีเลยโดยตำรวจสอบสวนกลางนะคะจึงได้ออกมาขอเตือนนะคะเรื่องของการใช้แอปหาคู่ต่างๆในการหาเพื่อนหรือคนรักนะคะโดยมีข้อระวังที่ต้องระวังนี้เลยค่ะ
อา
เล่นแอปหาคู่อย่างไรไม่ถูกหนุ่มฮอตหลอกนะคะ โดยอย่างแรกเลยคือไม่ควรไว้วางใจบุคคลอื่นง่ายๆ
อืม
หากมีความจำเป็นนะคะ ต้องนัดเจอควรมีเพื่อนไปด้วย
สำคัญมากๆนะครับควรมีเพื่อนไปด้วย
นะคะ ต่อมาใช่ อันนี้คือบางทีคือถ้าเราแบบว่า บางคนอยากมีความรักไงคุณวัชระ
ใช
อยากมีความรัก
่
ทีนี้ทำยังไงล่ะ โอ้ฉันได้ละ ฉันเจอละ ฉันไปเลย ฉันดิ่งตัวไปเลย
คือมันจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งครับคุณวรีคุณผู้ชม
ค่ะ
คือไม่ยอมเล่าให้เพื่อนฟัง
อ่า
อะวันนี้เล่นแอปหาคู่มาแล้วเจอปุ๊บนัดเจอคุย2วันนัดเจอไม่อยากเล่าให้เราฟัง
เล่นเล่น เขามีสโลแกนนี้ทำไมไม่เล่าให้ฟังเขาบอกว่าถ้าเล่าปุ๊บเขาเรียกว่าตุ๊บตุ๊บก็คือพลาดไม่ได้
อะทำไม โอ้คุณผู้ชมครับจะเอาตุ๊บหรือว่าจะเอาโดนหลอกเผลอๆเผลอๆไม่โดนหลอกอย่างเดียวนะ
เอ อ
อาจจะไปทำอย่างอื่นที่มากกว่านี้ส่งผ่ลเสียมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
ใช ถ้างั้นการนัดเจอนัดบอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าควรมีเพื่อนไปด้วยไปสแกนช่วยหน่อย
อืม หรือไม่ก็อะทำเหมือนว่าบอกคนที่เรานัดว่าเราไปคนเดียวอาจจะให้เพื่อนซุ่มๆอยู่ด้านหลังก็ได้เออ
ซุ่มๆอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วสองนะอันนี้คือสำคัญเลยคือการไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ
อืม
บางคนรักเขามากไงอุ้ยฉันรักฉันหลงเขาฉันก็ให้ไม่ดูอะไรเลยไม่สนใจ
ไม่ดูเลย ไม่สนใจคุณเป็นใครมาจากไหนเราเห็นแค่คุยกัน2วันปุ๊บรักเลย
ความรักทำให้คนตาบอดนะคะ ก็แบบบอกข้อมูลทั้งหมดไปเลยไปบอกเขาว่าอุ้ยฉันชื่อนี้นะฉันแบบเลขบัตรนี้นะฉันเกิดวันนี้ฉันมีรหัสส่วนตัวต่างๆคืออันนี้แอปพลิเคชันให้ไปหมดเลยซึ่งตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนของเรานี่แหละ
อืม ระวังนะครับ อืม
มันสามารถเป็นรหัสเป็นโค้ดในการนำไปสู่ข้อมูลอื่นๆหรือเรียกว่าเป็นรหัสฐานข้อมูลที่จะแตกแผ่ขยายสาขาไปหาข้อมูลอื่นๆได้ดังนั้นตรงนี้ไม่ควรบอกข้อมูลทั้งหมดนี่การใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเนี่ยไถ
อืม
Facebook ไปนะคะเจอสำคัญต่างๆรวมถึงนี่อันนี้สำคัญการโพสต์เรื่องส่วนตัวลง
อา ครับ
ในแอปพลิเคชันต่างๆนะต่อมา อันนี้สำคัญไฮไลท์ดอกจันไว้หน่อย พึงระลึกไว้เสมอว่าอะไรที่ดีเกินไปเร็วเกินไปอาจจะมีความเสี่ยงก่อให้เกิดความเสียหายได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นผ่านสื่อออนไลน์อันนี้ไฮไลท์
ไฮไลท์เลยอะไรที่เกิดขึ้นง่ายๆดิต้องเอ๊ะไว้แล้วนะครับอย่างที่คุณวดีบอกว่าตอบเอ๊ะต้องทำงานเอ๊ะเร็วไปหรือเปล่าคุยกัน5ชั่วโมงนัดเจอกันแล้ว
อ่า เออ แต่ว่าบางคนเขาก็มีคตินี้นะว่าบางครั้งความรักมันไม่ต้องใช้ระยะเวลานะ
รักไม่ต้องการเวลาเหรอ
รัก <laughs> หนูนาหนึ่งธิดาลอยขึ้นมานะรักไม่ต้องการเวลาแต่อันนี้ไม่ได้
<chuckles> อา อันนี้เราต้องการหน่อยช่วงนี้ไม่ได้แล้วสังคมอยู่ยาก
ต้องการหน่อย ใช่สังคมอยู่ยากอาจจะทำให้เราไม่มีที่ยืนดังนั้นเช็คกันสักหน่อยนะคะว่าพื้นเพของเขาเป็นใครมายังไงคุยกันสักนิดนึงให้รู้กันหน่อยว่าอุ้ยคุณเป็นอะไรมายังไงคุณทำงานอะไรชื่ออะไร
อา อืม ชื่ออะไรก็ทำความรู้จักกันหน่อยนะครับโอ้โฮแต่ว่าอันนี้มิจฉาชีพทำให้เราทำงานกันยากขึ้นนะหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ ยาก
<laughs> หมายถึงว่าถ้าใครอยากจะหาแฟนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะหาแฟนจริงๆอยากจะหาคนรักหาเพื่อนคุยจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมาโดนหลอกแบบนี้เราอาจจะเสียความรู้สึกได้นะครับหรือ่ไม่ว่าบางคนเราตั้งใจจะมอบความรักให้เขาจริงๆแต่คนนั้นกลับคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพอืม
อืม ใช่ค่ะ ใช อืม หนึ่งอ่ะเสียทรัพย์สองเสียความรู้สึกอย่างที่บอกไปนะคะโดยเรื่องอันตรายที่เกิดจากแอปหาคู่เนี่ยมันก็มีหลากหลายอย่างเราก็ได้พูดไปเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นหลอกลวงเป็นคู่รักสร้างความไว้ใจทำให้เชื่อใจจากนั้นหลอกให้ช่วยเหลือด้วยการโอนเงินนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็คืออันนี้เป็นประเด็นที่เกิดข่าวสารเยอะมากคือ
ใช่ครับเป็นข่าวใหญ่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับคนดังคนหนึ่ง
ใช่ คนดังคนหนึ่ง
คนดังในคนหนึ่งที่โดนเขาเรียกว่าโดนหลอกว่าง่ายว่าง่ายๆคือโดนหนุ่มไฮโซเก๊ที่พูดไปคนหนึ่งที่หลอก
โดนหนุ่ม คนหนึ่ง หลอกเอาเงิน ใช่รักเขาไง
รักเขาว่า
รักเขาก็เลยแบบว่าอ่ะยอมโอนเงินให้ทีนี้พอมารู้ว่าเขาเป็น กึ่งกึ่งเขาเรียกว่ามาหลอกเราเนี่ยแหละเอาทั้งเรื่องของเงินเอาทั้งสินทรัพย์ต่างๆแล้วก็
อืม
ไปหลอกคนอื่นอีกด้วยนะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างละกันให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆแล้วความรักที่เกิดขึ้นมันต้องใช้ระยะเวลาความรู้สึกนะคะอันที่สองคือการหลอกด้วยการสร้างตัวตนปลอมแอบอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงเพื่อหวังผลประโยชน์ในด้านอื่นๆอันนี้
ครับ อืมสดๆร้อนๆเลย
สดสดร้อนๆเรื่องเดียวกันเลยนะคะก็คือการหนึ่งละบางคนคือไม่ใช่ตัวเองน่ะเป็นเฟกเอาหน้าคนอื่นมาใส่แล้วก็หลอกว่าฉันเป็นคนนั้นคนนี้
อืม ใช
ฉัน่ทำงานที่นี่
อะไม่ใช่แค่หลอกหลอกตัวเองนะหมายถึงว่าเอารูปตัวเองเนี่ย
อืม
ที่ถ่ายภาพคู่กับคนดัง
อ่า
เอาถ่ายภาพคู่ดังแล้วไปแอบอ้างว่ารู้จักกันกับคนคนนี้
สนิท
สนิทสนมกับคนคนนี้เพื่อนำรูปนั้นนะครับมาเขาเรียกว่าต่อยอดในการหลอกลวงเราต่อไป
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โฮทุกวันนี้เราเช็กรูปคู่เราก็ต้องเช็กอีกแล้วนะ
ต้องเช็คนะคะว่า จริงหรือจริงหรือไม่จริงหรือเท็จ
ถ่ายจริงหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
รู้จักกันจริงหรือเปล่า
นี่อันต่อมาคือการหลอกให้ลงทุนหลังจากทำความรู้จักกันเริ่มไว้ใจแล้วไง
อืม
คุยกันสักพักหนึ่งอ่ะข้ามขั้นตอนการคุยไปเริ่มไว้ใจละ
ครับ
เหยื่อเริ่มตายใจ
อ๋ออันนี้คือทำงานระยะยาว
ระยะยาวแบบหวังผลลงทุนหน่อยสินี่ฉันมีการลงทุนนี่เป็นแบบอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เรามาเป็นหุ้นกันไหมเรามาทำงานร่วมกันคุณ50ฉัน50เนี่ยจะได้เป็นความปลอดภัยไว้วางใจกันได้ก็ลงเลยสิทีนี้
อ่า เราจะพอแบบคิดแบบนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่ามิจฉาชีพเขารักเราจริงๆเขาอาจจะไม่เขาอาจจะกลับใจก็ได้นะ <laughs> มันจะมี
<laughs>
moment แบบนี้บ้างไหม
โอ้มันจะเกิดได้ยากนะ
เออเราจะมีข่าวเราอยากนำเสนอข่าวแบบนี้บ้างจัง
เนาะ
เออคุยกันตั้งใจจะมาหลอกแต่สุดท้ายรักจริงๆกลายเป็นไม่หลอกแล้วทำธุรกิจเติบโตยิ่งใหญ่
เออ เออ เอออันนี้
<laughs> จะมีไหม
ก็ต้องรอดูในอนาคตมันอาจจะมีก็ได้นะคะแต่ว่าเราไม่ทราบแต่ว่าอันนี้คือ
ป้องกันไว้ก่อน
ส่วนใหญ่ ป้องกันไว้ก่อนส่วนใหญ่และต่อมาก็คือสุดท้ายคือการหลอกชิงทรัพย์ประทุษร้ายจนถึงแก่ชีวิต
โอ้โหอันนี้
อันนี้แรงเกินขั้นตอนตบตีเลย
ตบตีเลย
ตบตีเลยคือเธออย่ามาทำร้ายหัวใจของเราได้ไหมนะก็คือพอทำร้ายหัวใจแล้วปุ๊บคือเธอมาตีเราอ่ะคือเราเจ็บตัวด้วยนะ
ทำร้ายร่างกายเลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ควรนะคะเพราะว่า <laughs> คุณพัชรา
ครับเข้าใจครับเข้าใจในเรื่องนี้เพราะว่าบางคน <laughs> อาจจะแบบเออหยอกหยอกแล้วแต่ว่าจริงๆคือมันเป็นเรื่องอันตรายชิงทรัพย์อะไรพวกเนี้ยบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าไม่ควรนัดเจอกันแบบ2
เออ
ต่อ 2มันจะส่งผลมาถึงนี้แหละหลอกชิงทรัพย์นะครับจนถึงแก่ชีวิตเลยก็ว่าได้
อืม ใช่นี่แหละชีวิตเราสำคัญนะ
อืม
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราพูดเรื่องนี้กันนานจังมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอิน
อินเราอิน
มันเป็นเรื่องของความรักนะทุกคน
ในฐานะคนกำลังหาคู่อยู่
<laughs> เนี่ยมันเจ็บช้ำน้ำใจคุณอย่าย้ำอย่างนี้สิเผื่อฉันโดนขึ้นมาเนี่ยทำยังไงล่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆแอปหาคู่มันก็มีหลายแอปคุณก็ตรวจสอบดี
ไม่ฉันไม่เล่นไงเพราะว่าฉันเน้นแบบเจอในที่สาธารณะแล้วก็คุยกันอะไรอย่างนี้
ๆอ่าเน้นเจอตัวจริงมากกว่า
เน้นเจอตัวจริงนะคะก็ฝากไว้ว่าคุณผู้ชมการใช้แอปมันไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าเราต้องมีสติในการใช้แอปนะคะรวมถึงกลั่นกรองให้ดีคัดกรองกันหน่อยนะคะไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อจนถึงขั้นเสียชีวิตกันได้เลย
อ่า ครับ อืม แต่พูดถึงพวกมิจฉาชีพมันเอาทุกช่องทางจริงเนาะ
โอ้โหคือน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
มาทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะคะอย่าเล่นกับใจคนเลยค่ะมันบอบบาง
ตั้งแต่แผ่นดินไหวจนถึงความรัก อืม ครับ
ใจอ่อนแอนะคะ